สวัสดีครับผมแรมโบ้เล็ก ตอโยธาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ที่พยัคฆ์ภูดินครับที่ชัยภูมิ
แล้วมีใครเป็น อยู่ที่ชัยภูมิเลยแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นู่น
ครับผม มียอดสุริยาลูกขวัญยอดภูผาครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดจะสิบแปดครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักก็ปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบหกหกสิบเจ็ดครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์เลยครับเนี่ย
ไม่ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับอนุรักษ์
ครับ
เคยเจอเขาไหม
ยังไม่เคยเลยครับ
ออกไฟต์แรกเลย
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ศึกษามาบ้างครับ
เขาเขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยมวยบู๊ดุดันนะครับ
อ่าแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็มา มาสู้ครับ
อืมก็ค่อยๆไปเรื่อยๆเนอะ
ครับผม
ไฟต์สุดท้ายนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยที่ ธนกรครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
อืมนานยังอันนี้
เพิ่งไฟ ไฟที่แล้วครับ
อ๋อเมื่อต้นเดือนนี่เองใช่ไหมอ๋อวันนั้นชนะใคร
ชนะไอเสือเพชรครับ
วันนั้นเลทเวทเท่าไหร่
เวทร้อยสามเจ็ดครับ
แล้ววันนี้
สามแปดครับ
อ๋อก็ขึ้นมาปอนด์หนึ่งแต่ไม่มีปัญหาอะไรเนาะอืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ไม่มีปัญหา ก็เยอะอยู่ครับ
หลักร้อยถึงไหม
น่าจะประมาณครับ
ได้เนาะ
ครับ
อ้าวเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อะไรนะครับ
คนจังหวัดอะไร
ชัยภูมิครับ
อ้าวฝากเชิญช่วยแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ วันนี้เต็มที่ครับฝากเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับน้องชาย
ครับ